สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน FA ของ FC นะครับผมใน part ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ผมไม่เลยจะบอกทุกคนนะขออธิบายก่อน บางคนอาจจะงงนะครับมาเดี๋ยวผมจะอธิบายไม่ให้งงกันละกัน ก็คือสำหรับใครนะครับที่ส่งรูปมาให้ผมนะครับ แล้วผมตอบกลับไปว่าขอบคุณครับเนี่ยแสดงว่ารูปคุณเนี่ยได้มีสิทธิ์ลงคลิปแน่นอนนะครับได้มีสิทธิ์ลงคลิปแน่นอนไม่ต้องส่งซ้ำมานะครับคือถ้าผมตอบกลับไปแสดงว่ารูปคุณเนี่ยผม save ไว้แล้วแล้วผมจะเอามาทำคลิปนะครับผมไม่ต้องส่งซ้ำเพราะเดี๋ยวผมงงนะครับและส่วนใครที่แบบว่ายังไม่ได้ส่งให้เนี่ยและอยากจะส่งนะครับก็สามารถส่งได้ที่ Fanpage นะครับแชทข้อความใน Fanpage มาเลยครับผมส่วน Facebook เนี่ยผมอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าคนมันเยอะมากนะครับผมเป็นแชทเป็นร้อยๆเลยนะครับผมอาจจะไม่เห็นรูปคุณแนะนำให้ส่งใน Fanpage ดีกว่านะครับซึ่ง Fanpage เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างก็แล้วกันนะครับส่งมาที่ข้อความของ Fanpage ได้นะครับหรือไม่ก็โพสต์ใน Fanpage มาเลยนะครับรูปภาพของคุณและที่สำคัญไม่ต้องส่งซ้ำนะครับถ้าผมตอบกลับไปแล้วไม่ต้องส่งซ้ำนะครับเพราะผมจะงงนะครับและรูปที่มันจะเอามาให้ดูเนี่ยมันจะซ้ำกันเยอะนะครับซึ่งรูปเนี่ยแม่งมีเป็น300รูปนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งเป็น part ละ50เข้าใจไหมคือรูปคุณน่ะถ้าคุณส่งมาแล้วอ่ะแน่นอนคุณมีสิทธิ์ลงคลิปแน่นอนแต่ว่ารูปคุณจะอยู่ใน part ไหนอันนั้นก็แล้วแต่ผมจะเป็นคนแยกไฟล์นะครับผมก็คือผมตั้งไว้ว่า part ละ50รูปนะครับผมก็คือ part 3เนี่ยจะมี50รูปที่ผมจะดูนะครับเพราะถ้าผมดู100รูปดู200มันยาวเกินไปนะครับกลัวคุณผู้ชมจะดูแบบเบื่อไงผมก็เลยเปลี่ยนเป็น part ละ50นะครับซึ่ง นั่นแหละรูปคุณอาจจะส่งมาตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าบางทีอาจจะไปอยู่ part สุดท้ายก็คือ part ที่7 part ไหน part ไหนสัก part นี่แหละแต่ว่าถ้าผมตอบกลับไปแล้วไม่ต้องส่งมาซ้ำแล้วนะครับ <laughs> เข้าใจนะเข้าใจนะโอเคไม่ต้องส่งซ้ำแล้วนะเพราะว่ารูปคุณเนี่ยได้ save ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องส่งซ้ำแล้วผมตอบกลับไปส่วนคนที่ยังไม่ตอบเนี่ยก็ผมอาจจะยังไม่เห็นแชทนั้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นรูป draft ผมก็เลยไม่สนใจนะครับผมโอเคมาเรามาดูรูปแรกกันเลยนะครับเป็นโอ้โหซิมตัวเล็ก ซิมเวอร์ชันผู้หญิงซะด้วยโหเกาะไหล่เรานะครับส่วนเราก็ใส่แบบ hood แบบทำหน้าเก๊กหล่อ เพราะก็มีเขียนว่า SUNFESOVERLOAD นะครับไปดูภาพต่อไปเลย นี่ภาพต่อไปก็เป็นแบบว่าสู้ๆหนูเชื่อว่าพี่ทำได้ โอ้ถ้าอยากมีความสุขแล้วก็มาหาเราสิ <laughs> อันนี้ไอซิมเหรอเนี่ยอ๋อไอซิมเหรออันนี้เรานะครับ ตูจะหนีไปอยู่กับฟ้าใสโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมไอซิมมันเด่นกับเราวะเนี่ยโอ้โห แล้วดูฟ้าใสนี่กำลังอยู่ในหน้าจอคอมใช่ไหมอ๋อเป็นเลขาสินะ รูปนี้นะครับเป็น SunFes แล้วก็มีโล่ YouTube ด้วยนะครับไม่ใช่โล่สิเป็นโลโก้ของ YouTube นะครับแล้วก็มีเขียนตรงนี้ว่า SunFESOVERLOAD มีหัวใจ3ดวงนะครับกำลังขี่สเก็ตบอร์ดซะด้วย โอ้ มาดูรูปนี้นะครับโชว์โปรแกรมในการวาดอีกแล้วจะได้รู้ว่าไม่ได้ draft ใช่ไหมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นณเดชน์นะครับแต่ว่า ณเดชน์ทำไมเหมือนไซตามะเลยวะหน้าตาเหมือนไซตามะใส่วิกยังไงไม่รู้อะพร้อมเขียนว่าณเดชน์นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นแบบว่าร่างมาในกระดาษเลยนะครับนี่เป็นแบบว่า3หนุ่มนะครับเอ้ย3หนุ่มเอ้ย2หนุ่มกับ1สาวนะครับก็คือมีฟ้าใสมี SunFes แล้วก็ซิมซิมินะครับซิมซิมิทำไมทำหน้าเหมือนแบบว่าหมองๆไงก็ไม่รู้นะ มาดูรูปนี้อุ้ยรูปนี้เป็นแบบว่าแมวผสมกับ เอ้ยหน้าเป็นแมวนะครับแต่ว่าผมเนี่ยข้างซ้ายเป็นฟ้าใสข้างขวาเป็น SunFes นะครับโอ้โหคนวาดนี่กำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> แล้วก็มีไอซิมอีกแล้วไอซิมที่เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยนะครับกำลังมองซะด้วย มาดูรูปนี้นะครับโอ้ยนี่เขาบอกว่าคนส่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นครอบครัวเลยนะครับก็เป็นแบบว่า SunFes นะครับผมแล้วก็ฟ้าใสแล้วก็มีลูกของ ทั้งสองนะครับนี่โอ้ลูกน่ารักว่ะผมแดงซะด้วยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ มาดูรูปนี้ครับว่าในกระดาษนะครับผมก็จะเป็น ไอซิมบอกว่าย่าลูกเตะพิฆาตนะครับส่วนณเดชน์ก็เอาดอกไม้นะครับไปให้ฟ้าใสนะครับโอ้โหมีการเขียนชื่อด้วยนะส่งโดยเด็กหญิงพิชยานะครับโอ้โหป.5 กับเด็กหญิงโอ้โหนี่ส่งงานครูหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ใช่ครูนะ <laughs> เขียนมันซะชื่อแล้วก็เขียนปอด้วยนี่เป็นรูปแบบว่าฟ้าใสกับ SunFes แบ่งครึ่งกันนะครับโอ้โหแล้วดูสิฟ้าใสกับ SunFes แบ่ง <laughs> มีการใส่ชุดคนละครึ่งด้วยนะครับ โอ้โห มาดูรูปนี้โอ้รูปนี้นะครับเป็นฟ้าใสโอ้โหแต่ว่าฟ้าใสนี่หน้าเหมือนผู้ชายเหมือนกันนะโอ้ทำไมฟ้าใสเป้ายาวจัง <laughs> มีซิกแพคตรงท้องด้วยนิดหน่อยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยส่วนนี้ SunFes ใช่ไหม SunFes นี่ทำไมตัวเล็กๆไม่ค่อยเด่นเลยฟ้าใสเด่นกว่าเราอีกนะฮะ มาดูรูปนี้นะครับรูปนี้ณเดชน์ต้องแต่งงานกับฟ้าใสนะเดี๋ยวให้20 บาทโอ้โห what the fuck เลยนะครับโอ้โหอันนี้มีไอซิมมีแหวะนะครับ SunFes ทำไมผมสีน้ำตาลเลยแล้วไอแมวนี่มาจากไหนเนี่ยไอมูมูหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาดูรูปนี้อุ้ยรูปนี้นะครับเป็นแบบว่า3คนนะครับก็คือมี SunFes กับเอ็กฟ้าใสนะครับส่วนไอซิมนี่ร้องไห้สงสัยอกหักใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มาดูรูปนี้อุ้ยรูปนี้น่ารักมากนะครับเป็น SunFes กับฟ้าใสนะครับ SunFes Overload and ฟ้าใสแล้วก็มีไอซิมตัวเล็กตรงนี้เป็น Easter egg นะฮะ โอ้รูปนี้อะไรวะเนี่ยนี่มือฟ้าใสใช่ไหมกำลังจับเน็กไทของ SunFes นะครับแล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ยเป็นเทียนหรือว่าเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นจุดๆน่าจะเป็นดาวหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ มาดูรูปนี้นะครับ โอ้ทั้งสองคนกำลังอยู่ท่ามกลางหัวใจอยู่ด้านหลังนี่แล้วดูชุด SunFes นี่โคตรเท่จะว่าไปเสื้อแจ็คเก็ตนี่มันแบบว่ามันสั้นไปนะ <laughs> มันดูสูงอะมันดูเหมือนกระเทยแบบว่าเวลาใส่เอวลอยไงไม่รู้ <laughs> โอ้โหแล้วรูปนี้ครับเป็นแบบว่าณเดชน์นะครับกับมันเล็กเกินไปนะทุกคนณเดชน์กลับมาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจงมาหาข้าอ๋อเหมือนกำลังเลือกนะครับว่าจะไปหาใครดีระหว่างซิมซิมิกับฟ้าใสใช่ไหม รูปนี้นะครับโอ้ my god เป็นซิมซิมิเวอร์ชันผู้หญิงอันนี้ก็น่าดูหน่อยนะฮะโอ้โหแล้วนี่ก็ซิมซิมิเหมือนกันเอ้ยอย่าบอกนะว่านี่คนเลี้ยงซิมซิมิใช่ไหมมีการแลบลิ้นด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยมาดูรูปนี้นะครับก็ซิมซิมินะครับผมเดี๋ยวมีสักวันที่ฉันจะหล่อโอ้โห <laughs> และนี่มูมูนะครับขี้เกียจทำฟ้าใสซะด้วยโอ้โห แล้วดู SunFes ถือดอกกุหลาบด้วยนะครับพร้อมกับชูมือขึ้นมาข้างหน้านะครับผมโอ้โหนี่เป็น SunFes นะครับ Overload นะครับแล้วก็มีไอซิมซิมิอีกแล้วมีฟ้าใสเกาะที่ไหล่ด้วยนะครับแล้วก็มีหัวใจตรงนี้มีหูแมวซะด้วยโอ้โหอะไรจะน่ารักขนาดนี้ มาดูรูปโอ้ my god <laughs> รูปนี้นี่แบบว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะใหญ่ขึ้นนะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยแสดงว่าจับบ่อยเนี่ย <laughs> มาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่าไอซิมนะครับทำหน้าแบบทำหน้าแบบโมโหไงก็ไม่รู้นะครับ เราก็อุ้ยจะว่าไป SunFes เวอร์ชันนี้นี่หล่อมากเลยนะครับฟ้าใสก็น่ารักโอ้โหสุดยอดเลยอะว่า SunFes หล่อนี่ผมก็ภูมิใจเลยนะ <laughs> มาครับมาดูรูปนี้นะครับก็เป็นแบบว่า SunFes นะครับถือไอ้ซิมซิมิอยู่นะครับถือเป็นลูกบอลเลย มีการเขียนว่ากูหล่อด้วยนะ <laughs> พร้อมกับลายเซ็นคนวาดนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยถือดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะครับหนึ่งช่อหนึ่งช่อใช่ไหมเอ้ยหนึ่งดอกสินะครับมาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่า SunFes นะครับผมใส่เสื้อแบบแจ็คเก็ตสั้นไปซะแล้วนะแจ็คเก็ตมันต้องยาวกว่านี้นะครับเป็นแบบว่าเสื้อคลุมต้องยาวกว่านี้แต่ว่าไม่ต้องยาวมากแต่นี่สั้นไปนะฮะ <laughs> มาดูรูปนี้นะครับพี่ปอ and ฟ้าใสนะครับ by ครีมซะด้วยนะครับไม่สวยขอโทษค่ะไม่เป็นไรครับแค่ตั้งใจวาดให้ก็ดีใจแล้วนะฮะโอ้สุดยอดไปเลยเหมือนใส่ชุดนักเรียนซะด้วยนะฮะแต่ว่า SunFes นี่แบบว่าใส่ชุดนักเรียนนี่ผิดระเบียบนะเนี่ย <laughs> มาดูครับโอ้โหรูปนี้นี่แบบว่าสุดยอดไปเลยเป็น SunFes นะครับกับฟ้าใสเอ้ยผม SunFes นี่โคตรเท่เลยว่ะโอ้ฟ้าใสนี่ก็มัดแบบว่าสองข้างเท่เหมือนกันครับแล้วนี่คือไอซิมซิมิเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงไงก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยแล้วผมก็ทำมือ love นี่มือ love มาดูครับรูปนี้เป็นวาดในกระดาษนะครับอาจจะมัวนิดนึงไม่รู้ว่าคนวาดนี่ถ่ายมามองไม่ค่อยชัดนะครับแต่พอจะรู้อยู่ว่านี่เป็น SunFes นี่เป็นซิมซิมินะครับ แล้วเขียนว่า SunFes Overload มาซะด้วย รูปนี้นะครับเป็นแบบว่า SunFes นี่หัวหยิกๆนิดนึงนะฮะ <laughs> พร้อมกับใส่เสื้อ SunFes มานะครับผมรูปมันเล็กไปหน่อยนะครับอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ขอบคุณที่วาดมาให้นะครับผม รูปนี้นะครับโอ้โหเป็น SunFes หัวกลมซะด้วยนะครับมีผมมีตามีดาวโอ้โหแล้วก็เขียนว่า SunFes Overload นะครับ มาดูรูปนี้นะครับก็เป็น SunFes เอ้ยดูมีเรื่องราวซะด้วยเว้ย <laughs> อันนี้เป็น SunFes ชายแล้วก็ฟ้าใสแล้วนี่คือซิมซิมินะครับแล้วมาอีกทีก็เป็นฟ้าใสผู้หญิงส่วน SunFes กลายเป็นผู้หญิงอ๋อกลายเป็นแต่งหญิงซะแล้วนะฮะอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับมาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่าฟ้าใสกำลังร้องไห้แล้ว SunFes ก็งงเอ้ยกูทำอะไรผิดวะฟ้าใสก็บอกไม่ต้องมายุ่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแบบว่าการงอนนิดนึงนะฮะมาดูรูปนี้นะครับโอ้โหลืมวาดรองเท้าแล้วทำไมไม่วาดล่ะ <laughs> ลืมวาดรองเท้าไม่อยากจะวาดก็บอกมาเถอะ <laughs> เป็น SunFes นะครับก็ไม่ได้ใส่รองเท้าอย่างที่เจ้าของบอกนะครับมาดูรูปนี้นะครับเป็นหัวใจสีฟ้าหัวใจสีแดงนะครับผมแล้วก็มีฟ้าใส SunFes นะครับส่วนไอซิมเนี่ยครับกำลังนอนทำอะไรไม่รู้ด้านล่างนะครับเนี่ย <laughs> ตัวแทนซิมเหรอ ตัวแทนซิมใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นซิมซิมิเหมือนกันนะครับแล้วนี่ก็ซิมซิมิโอ้โหซิมซิมินี่จะเยอะไปไหนนะครับมาดูรูปนี้นะครับผมจาก FC ครับวาดไม่ค่อยสวยพอจะอ่านออกอยู่นะครับไม่เป็นไร ผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่สนใจหรอกว่าสวยไม่สวยแค่ตั้งใจส่งมาให้ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ฟ้าใสนะครับแล้วก็ซิมซิมินะครับผมนี่ไอซิมซิมิส่วนเกินนะไม่ต้องมาอยู่กับเราหรอกนะมาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่า SunFes นี่คาบดอกกุหลาบระวังหนามทิ่มปากด้วย <laughs> เพราะว่าเขียนว่า SSOL คืออะไรวะเนี่ย SSOL จริงๆมันต้อง SFOL ไม่ใช่เหรอนะครับ โอเคระวังหนามแทงปากนะมาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่าคล้ายๆกับขบวนการกาโอเรนเจอร์ไงไม่รู้ <laughs> เป็นแบบว่า SunFes คาบดอกกุหลาบแล้วก็มีฟ้าใสพิงแล้วก็มีน่าจะเป็นมูมูตรงนี้นะครับใช่ไหมที่มันใส่หัวแมวตรงนี้มีหัวแมวหรือว่าซิมซิมิก็ไม่รู้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นไอซิมนะครับและนี่จะเป็นมูมูมากกว่านะครับ มาดูรูปนี้นะครับเขียนว่า SunFes Overload นะครับไอซิมถือดอกกุหลาบให้เรานะครับส่วนเราก็เดินแบบว่าตัวเปล่าเลยนะครับดีมากลูกน้อง <laughs> โอ้รูปนี้นะครับคือเป็นไอซิมซิมินะครับผมเหมือนแบบSunFes ออกแนวปีศาจไงไม่รู้นะรูปนี้ <laughs> มีปงมีปีกด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับมีSunFes เหมือนผสมร่างกับไอซิมยังไงก็ไม่รู้นะครับ มาดูรูปนี้นะครับผมเป็น SunFes and ฟ้าใสเอ้ยไม่ใช่ SunFes and ซิมซิมินะครับผมจะปะทะกันซะด้วยครับมีคำว่า VS เข้ามานะครับโอ้โหจะปะทะกันซะแล้วนะต่อยกันเลยต่อยกันเลย <laughs> มาดูรูปนี้นะครับเป็น SunFes กำลังให้ดอกไม้ของ ฟ้าใสนะครับให้ดอกไม้ฟ้าใสนะครับผมแล้วก็ไม่เขียนว่า SunFes เชื่องเปานะครับป 5/3 ครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมมาดูรูปนี้อุ้ยรูปนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหไอซิมกับโอ้โหSunFes อีกแล้วจะว่าไปนี่อันนี้คือวาดSunFes กับฟ้าใสหรือว่าไอSunFes กับซิมวะเนี่ยโปรเจกต์นี้ <laughs> ทำไมคนชอบวาดSunFes กับไอซิมซิมีวะไม่เข้าใจมันทำร้ายจิตใจผมซะเหลือเกิน โอ้โหส่วนฟ้าใสนี่เหมือนเป็นส่วนเกินครับแล้วนี่ใครเนี่ยน่าจะเป็นคนวาดอ๋อคนวาดเหรอโอ้โหคนวาดนี่จีบคนวาดได้ไหมเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาดูรูปนี้ครับก็เป็นSunFes แล้วก็ซิมซิมินะครับผมโอ้โหแต่ว่ารูปนี้นี่เหมือนเพื่อนกันนิดหน่อยนะครับ คนวาดยังเขินโอ้โหมีคนวาดยังเขินด้วยเขินอะไรเอ่ยโอ้โห นี่ครับเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันมากกว่านะครับสองรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับน่าจะแบบว่าเอามาจากแบบว่าโปรไฟล์ช่องผมเลยนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับที่วาดมาให้นะครับนี่เป็นแบบว่าซิมซิมิเกาะไหล่นะครับแล้วก็มีเอ้ย นี่ดอกกุหลาบแล้วเนี่ยนึกว่าไฟนะครับบายกลอฟซะด้วยนะครับ รูปนี้นะครับเป็นSunFes นะครับกำลังถือดอกกุหลาบนะครับแล้วก็มี background เป็นดอกกุหลาบเนี่ยมึนหัวนิดนึงนะรูปนี้ <laughs> ดูมึนๆมากเหมือนดอกกุหลาบแบบเต็มหน้านะฮะ มาดูรูปนี้นะครับรูปนี้เล็กนิดนึงนะครับแต่เป็นแบบว่า SunFes Overload วาดในกระดาษแบบว่าใหญ่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพร้อมเขียนว่า FC พี่ปอนะครับ thank you teacher รูปนี้นะครับณเดชน์คะคืออะไรเหรอครับน้องฟ้าใสนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมSunFes สภาพมันดูเยินยังวะโดนฟ้าใสตบหรือเปล่าเนี่ย รูปนี้นะครับเป็น SunFes กำลังพิงต้นไม้พร้อมกับฟังเพลงอยู่ นี่แล้วก็มีไอซิมซิมิมายืนตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าแอบดูเราหรือเปล่านะฮะ รูปนี้โอ้ my god รูปนี้นี่แบบว่าสุดยอดไปเลยนะครับฟ้าใสเรานะฮะฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับโอ้โหได้เห็นฟ้าใสชุดข้างในแบบนี้นี่มันก็สดชื่นเหมือนกันนะมาดูรูปนี้นะครับเป็นแบบว่าโอ้โหนี่คนวาดทำร้ายจิตใจเราซะเหลือเกินนะครับฟ้าใสกับซิมซิมิส่วนเราเป็นเหมือนส่วนเกินเพราะกับเหมือนไม่ได้นอนมา10 ปีด้วยครับดูตาดิตาดำ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้รูปนี้น่ารักมากนะครับณเดชน์พูดไม่เพราะนะคะขอโทษโอ้โหเหมือน part ที่12เลยที่ผมพิมพ์ใช่ไหม เออว่ะเฮ้ยน่ารักดีทุกคนน่ารักดีรูปนี้นะครับแต่ว่าก็ไซส์ก็พอดีหน่อยนะ <laughs> มาดูรูปนี้นะครับเป็น SunFes นั่นแหละนะครับผมใส่ hood สีขาวนะครับเสื้อในสีแดงนะครับแต่ว่าดูแนวเหมือนแบบว่าเหมือนทอมนิดนึงนะเหมือนผู้หญิงแบบที่แบบว่าตัดผมสั้นนะ แต่ก็น่ารักดีครับ โอ้รูปนี้นี่อะไรวะเนี่ยไอซิมนายทำอะไรข้าเนี่ยโอ้โหแต่ว่ารอบนี้หัวใจมี3สีเลยครับมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีฟ้าโอ้โหมาเลยแต่ว่ารู้สึกเรานี่จะโดนทารุณนะ <laughs> ส่วนฟ้าใสนี่ก็เอ้ยอย่าทำพี่ปอนะ <laughs> มาดูรูปนี้ครับเป็นแบบว่า SunFes นะครับผมแล้วก็มีหัวใจหลายดวงเลยอยู่ด้านหลังนะครับโอ้แล้วก็มีดอกกุหลาบติดอยู่ที่กระเป๋าด้วยนะฮะโอ้สุดยอด รูปนี้ก็เป็นเอ้ยหมดแล้วนะครับ หมดแล้วโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับอาจจะเร็วนิดนึงอาจจะพูดรัวนิดนึงเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนรอนานนะครับไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปเพราะว่าบางทีคนอาจจะดูไม่จบนะครับเพราะว่ามันอาจจะยาวเกินไปนะครับก็สำหรับใครที่บอกก็สำหรับใครที่แบบว่าส่งรูปมาแล้วแล้วผมขอบคุณไปแล้วนะครับตอบกลับขอบคุณไปแล้วนะครับก็แสดงว่ารูปคุณเนี่ยได้ลงคลิปแน่นอนแต่ว่าจะลง part ไหนนั่นก็แล้วแต่นะครับผมอย่างเช่นภาพคุณอาจจะไปลง part ไหนก็ได้นั่นคุณก็รอดูเอาก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าได้ลงแน่นอนนะครับผมไม่ต้องส่งซ้ำมานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะงงนะครับเพราะว่ารูปที่ส่งมาเนี่ยผมอยากจะบอกว่า 300-400 รูปนะฮะเยอะมากผมนั่งตอบเม้นตอบแชทอะไรเนี่ยโหโคตรเหนื่อยเลยทุกคนก็ นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกคนที่วาดมาให้นะครับไม่ว่าจะแบบว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะวาดมาให้นะครับหรือว่าจะแบบว่าแค่อยากจะลงคลิปเฉยๆนะฮะก็ขอบคุณที่วาดมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเอาสัก 2,000 พอผมจะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะครับอยากให้ทุกคนแบบกดไลค์กันหน่อยนะครับมันเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยมากด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไปเลยครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ